สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ช่วงหกโมงแลงเนาะค่ะเนาะตอนนี้แม่นุ่นก็สิเข้าครัวค่ะมื้อใดมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเด้อจ้าเด้อมื้อนี้สิเข้ามามาเฮ็ดอีหยังไปเบิ่งนำกันจ้ามื้อนี้ลูกน้องขอมาก็เลยจัดให้เนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่ามื้อนี้แม่นุ่นสิมาเฮ็ดอีหยังจ้าไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิตำแซลมอนกุ้งสดกับกับหมึกเนาะค่ะเนาะปลาหมึกนี่ได้ลวกไว้แล้วเด้อค่ะเด้อหนวดปลาหมึกเนาะค่ะเนาะหนวดปลาหมึกก็ได้ลวกไว้แล้วอันนั้นเป็นแซลมอนเด้อค่ะเด้อก็หั่นไว้เรียบร้อย กุ้งก็แกะผ่าหลังแล้วก็แช่น้ำโซดาเรียบร้อยอันนี้สิเป็นแครอทเนาะค่ะเนาะแครอทอันนี้ก็สิเป็นพริกกระเทียมค่ะส่วนนี้ก็สิเป็นต้นหอมผักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะหรือว่าผักหอมเปรย์บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมะนาวมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะทางนั้นก็สิเป็นเครื่องปรุงค่ะปลาแดกปลาร้าน้ำตาล ผงชูรสเนาะค่ะเนาะไปค่ะเฮาไปตำนำกันเลยจ้ะไปเบิ่งนำกันเลยว่าตำออกมาแล้วตำแซลมอนกุ้งสดกับหมึกสายของแม่นุ่นสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันเลยจ้าจ้าแม่นุ่นก็สิมาลงมือตำกันเลยเนาะค่ะเนาะอันดับแรกเฮาก็สิใส่นี่ค่ะเกลือลงไปเลยค่ะกันพริกกระเด็นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่พริกลงไปจ้ะ ใส่พริกลงไป กระเทียมลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่ น้ำตาลจักน้อยกันพริกกระเด็นเนาะค่ะเนาะ ตำกันเลยจ้ะ จ้าตอนนี้แม่น้องวุ้นก็ได้ตำบักพริกแหลกแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาเริ่มปรุงกันเลยเด้อค่ะเด้อมาปรุงกันเลยจ้า อันดับแรกเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิใส่ผงชูรสลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลจ้ะ ตามด้วยปลาร้าเนาะค่ะเนาะปลาร้าของแม่น้องวุ้นสิใส่สองอย่างเด้อค่ะเด้อเป็นปลาร้าที่ซื้อมากับปลาร้าของแม่ติ๋วเนาะค่ะเนาะ สั่นจักหน่อยก่อนจ้ะ ใส่ปลาร้าลงไปจ้า ชวบ หนึ่งซ้อนจ้ะ หลายเนาะค่ะเนาะปลาหมึกกุ้งปลาแซลมอนเท่าไหร่เขาก็ต้องใส่น้ำปลาร้าหน่อยสักหน่อยสองทัพพีแล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ใส่น้ำสองอย่างผสมกันเด้อจ้ะเนาะเดี๋ยวมันสิแซ่บจ้ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาแดกแล้วก็มะนาวค่ะอุ้ยน้ำดีขนาดได้จ้ะมะนาว ตายตกไปแล้วจ้ะมะนาว มะนาวน้ำดีขนาดได้จ้ะอุ้ยน้ำมะนาวแม่แต่สะออนให้ ใส่มะนาวแล้วก็สิใส่ มะเขือเทศนะคะเนาะใส่ลงไปเลยจ้ะ มะเขือเทศนะคะเนาะ เห็นบ่เนาะจ้ะ มะเขือเทศนะคะเนาะ ใส่มะเขือเทศลงไปจ้า ใส่มะเขือเทศใส่หยังลงไปแล้วเราก็ยั่วเลยนะจ้ะเด้อยั่วเลยค่ะ ขอซิมเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บแล้วค่ะ พี่น้องจ้าไอ้โคกแม่น้องวุ้นมันหน่วยหน่อยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนผสมของเฮามันหลายแม่น้องวุ้นเลยสิเอาใส่ถาดแล้วเอาน้ำน้ำยำที่เฮาตำแท่หวดด้วยเนาะค่ะเนาะก็สิใส่กุ้งลงไปก่อนจ้ะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่แซลมอนลงไปค่ะแซลมอนนะคะแซลมอนสวยๆจ้า แล้วก็หมึกที่เฮาลวกเนาะค่ะหั่นแล้วก็ลวกไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ แครอทค่ะที่เฮาอันนั้นไว้ซับไว้หั่นไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วแม่น้องวุ้นสิใส่ตัวนี้เลยค่ะเอาน้ำน้ำยำนะคะน้ำยำหรือว่าน้ำตำที่เฮาตำไว้นั่นเนาะค่ะเนาะเทลงเลยค่ะเทลงแบบนี้เลยนะคะเด้อเห็นบ่เนาะจ้ะ หวดลงแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วเฮาจังสิคนให้มันเข้ากันจ้าจ้าเฮาเทน้ำน้ำยำที่เฮาตำเรียบร้อยลงไปแล้วแม่น้องวุ้นก็สิใส่ไอ้ผักชีใบเลื่อยกับต้นหอมลงไปเลยเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นคล้ายๆยำเลยจ้าบัดนี้เพราะว่าโคกแม่น้องวุ้นมันหน่วยหน่อยเนาะค่ะเนาะมันตำบ่ได้เพราะว่าส่วนประกอบส่วนผสมของเฮามันหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮามาคนกันเลยจ้าจ้าแม่น้องวุ้นก็สิมาคนส่วนผสมให้มันเข้ากันเลยเด้อค่ะเด้อนี่จ้ะก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าโคกแม่น้องวุ้นมันหน่วยหน่อยก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อจ้าเด้อ ก็เลยตำตำตำน้ำมันแล้วเราก็จะมามาผสมข้นเอาแบบนี้เอาเนาะค่ะเนาะ เข้ากันดีคือเก่าจ้ะ ก็สิเป็นตำแซลมอนคือเก่าล่ะค่ะตำแซลมอน กุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกสายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คือครกมันหน่วยหน่อยมันบ่สามารถตำได้เนาะค่ะเนาะเฮาตำยำยำเฮาแล้วเฮาก็มาผสมแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็สิออกมาตะแซ่บคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะเป็นตาแซ่บบ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเทใส่ถาดกันเลยจ้าระวังระหว่างที่คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วแม่น้องวุ้นก็สิมาเทเลยเด้อค่ะเด้อเทลงเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าใส่ถาดลงไปเสิร์ฟเลยจ้ะนี่ ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับตำกุ้งสดแซลมอนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ละค่ะพี่น้องจ้าเป็นจังไดค่ะ เดี๋ยวยายออกเนาะค่ะเนาะโอ้ยถาดบักไงพี่น้องยังไงยังสิกินเมดเบิ่งแน่ นี่ล่ะค่ะตำแซลมอนกุ้งสดนะคะเนาะเดี๋ยวจัดจานสวยๆจังสิให้ลุงปานาอาเบิ่งไกลๆค่ะ โอ้ยแม่น้องบุญน้ำลายแตกพี่น้องจ้า อืมตาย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 ข่อยน้ำลายแตกพี่น้องนี่จ้าสำหรับตำแซลมอนกุ้งสดเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีหมึกสายน้ำเด้อค่ะเด้อนี่สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าไปค่ะไปกินน้ำกันกับแม่น้องวุ้นเลยจ้าสำหรับตำแซลมอนกุ้งสดหมึกสายเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปกินน้ำกันเลยจ้า สำหรับตำแซลมอนกุ้งสดของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อถาดบักใหญ่เนาะค่ะเนาะสำหรับสำหรับมื้อนี้ผู้ใดอยากกินก็มากินน้ำแม่น้องวุ้นได้เด้อค่ะเด้อจัดให้ลูกน้องค่ะเขาอยากเนาะค่ะเนาะเป็นตำแซลมอนกุ้งสดหมึกสายเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกันกับแม่น้องวุ้นจ้าสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเขาคั่วมาตำแซลมอนกุ้งสดปลาหมึกสายให้ลูกน้องกินเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่มาคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมเด้อเด้อค่ะเด้อเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ